ใครเคยอ่ะสามารถแชร์กันได้นะคะ โดยส่วนตัวของเราเองอ่ะเราอ่ะยังไม่เคยเจอประสบการณ์นี้โดยตรง เราเคยได้ยินประโยคที่เขาบอกว่าแบบ the only cure for grief is to grieve อะบริบทในสังคมทุกวันเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เอื้อกับการที่ว่าจะให้เราเศร้าได้ขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าชีวิตเศร้าแต่ว่าเราก็ยังต้องทำงาน เรายังมีคนข้างหลังที่ต้องดูแล เราไม่สามารถเศร้ามากให้ใครเห็นจะทำให้เป็นการแบบลำบากใจนู่นนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่สามารถอนุญาตให้ตัวเองเศร้าได้ หรือเราไม่สามารถอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้ หรือแม้กระทั่งแบบบางทีเราว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า พอมันมีความสูญเสียเกิดขึ้น เราจะรู้สึก guilty เรารู้สึกผิด เราจะรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถมีความสุขได้ หรือเราจะละอาย ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรที่มันเป็นการแบบดูแลตัวเอง หรือทำอะไรเพื่อตัวเองเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ควรเกิดขึ้น โดยเฉพาะเวลาเราเจอความสูญเสีย แน่นอนอ่ะ การสูญเสียมันต้องมาพร้อมกับความเศร้าอยู่แล้ว แล้วถ้าหลาย ๆ คนเคยรู้จักเนาะ มันจะมีห้า stage ของ grief อะที่ว่ามันจะเป็นปฏิเสธความจริง เราจะโกรธ เราจะต่อรอง เราจะแบบเราจะรู้สึกเศร้าแล้วก็สุดท้ายเราจะยอมรับความจริงได้ ให้เรารู้ว่าเราอยู่ในระยะไหนของ ห้า ระยะนี้ แล้วมันโอเคมากๆที่เราจะแบบร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน หรือว่าแบบถ้าไม่ไหวสามารถปรึกษาจิตแพทย์ได้ เพราะจริง ๆ เรื่องเนี้ยเราก็เชื่อว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ใหญ่จะแบบมากที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่งด้วยซ้ำมา ซึ่งเอาตรงๆเราพูดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเจอกับชีวิตของเราจริงๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเออเราจะ handle ได้ขนาดไหน นั่นแหละค่ะ เราก็ว่ามันคือการปล่อยให้ตัวเองรู้สึก ให้เวลาค่อยๆแบบเยียวยา แล้วก็รู้ตัวว่ามันโอเคที่เราจะรู้สึกแบบนี้ มันก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆ อย่าลืมดูแลคนรอบข้างดีๆ คนที่เรารักอะไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ตรงเนี้ย คงไม่มีใครอยากเห็นคนที่เขารักเหมือนกันแบบ ต้องมาเศร้าเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ย คงแบบเฝ้ามองดูเราอยู่ โดยที่แบบไม่ได้ทิ้งเราไปไหนแล้วเขาก็คงภูมิใจ ถ้าสมมุติว่าเราอะ ใช้ชีวิตของเราต่อได้ดี บางทีกรณีที่มีคนไข้ที่แบบป่วยหนักมาก ๆ หรือญาติคนไข้อะไรจริงแล้วอ่ะการจากไปอ่ะมันอาจจะไม่ใช่การที่ว่าการสูญเสีย มันคือการที่ว่าเขาแบบไม่ได้ต้องแบบอาจจะไม่ได้ต้องเจ็บปวดแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ได้ต้องทรมานแล้ว มันอาจจะเป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละบริบทด้วยเนาะว่าแบบเออจากไปเพราะอะไร